สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNSTAROT นะคะ นี่ก็จะเป็นความรักการงานการเงินของชาวราศีมังกรในเดือนมิถุนายนนะคะ โอเคมาค่ะ ราศีมังกร เดี๋ยวหนุ่ยจะเริ่มที่ part ของคน ไม่โสดก่อนนะคะ คนมีคู่ก่อนคนราศีมังกรก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาถึง 21 มกรานะจ๊ะ โอเคค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ คนที่ไม่โสดค่ะเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้ ขอดูไพ่หน่อยนะคะ Temperance ค่ะ ขออนุญาตเปิดไพ่สักครู่นะคะ คนราศีมังกรเหมือนกับว่าอยู่ในสภาวะที่ เบื่อหน่าย เป็นความรู้สึกเบื่อน่ะ เบื่อคนของตัวเองเนี่ยแหละ แล้วก็มีความรู้สึกว่าคนของเราอ่ะอาจจะมีคนอื่นที่ไม่ใช่แค่เรา เราเหมือนมีความรู้สึก สังหรณ์ใจลึกๆข้างในว่า เอ๊ะ เขาคุยกับคนอื่นหรือเปล่า เขามีคนอื่นนอกจากเราไหม หนุ่ยเห็นความห่างของระยะทางค่ะ หนุ่ยรู้สึกว่าคนราศีมังกรอาจจะมีปัญหาเรื่องของ ระยะทางนะคะ เข้ามาเกี่ยวด้วย แล้วทีนี้เนี่ยมันเหมือนกับคุณสองคนอาจจะเคยทะเลาะกันแรงๆ แล้วก็เลิกรากันไปครั้งหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องที่ ไม่ ซื่อสัตย์ เรื่องของการนอกใจ เหมือนมีการเลิกรากันไปแล้วขั้นต่ำครั้งหนึ่งกำลังจะบอก100 <laughs> ขอโทษ ขั้นต่ำครั้งหนึ่งค่ะ ที่คุณเคยเดินออกจากกันไปด้วยเหตุผลที่ว่า มีคนใดคนหนึ่งนอกใจ ซึ่งอาจจะเป็นคนราศีมังกรเองก็ได้นะคะ ที่มีคนอื่นคุย แต่ทีนี้เนี่ยการกลับมาหรือว่า ในเคสต่อสมมติว่าไม่ใช่การกลับมานะ แต่เอาสถานการณ์ความรักในตอนนี้ค่ะ มันเหมือนกับเป็นความรักที่แอบอิ่มตัวนิดนึง อิ่มตัวในที่นี้คือมันไม่เชิงว่าปลงนะ มันเป็นความรู้สึกเหมือนเหนื่อยแล้วอะรู้สึกเหมือนกับ ไม่อยากจะตามนะคะ คนมังกรไม่อยากตาม อยากจะปล่อย แล้วแต่ละการจะทำอะไรก็ทำ แล้วเวลาก็ไม่ค่อยมีให้กัน เพราะว่าคนคนนั้นนะคะเขามุ่งมั่นมากกับการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ก็สร้างอนาคตของตัวเอง ถ้าเป็นคนเรียนอยู่ก็แบบตั้งใจเรียนมาก ยุ่งวุ่นวายแต่กับเรื่องของตัวเอง ถ้าเป็นคนทำงานก็ทำงานทำงานทำงานอะนะคะ ไม่ได้ใส่ใจเราได้ขนาดนั้น ไม่ได้ใส่ใจคุณได้มากมายขนาดนั้น เพราะว่าสิ่งที่หนุ่ยเห็นน่ะ หนุ่ยมีความรู้สึกว่าคุณน่ะ มีความปลงอ่ะ <laughs> มันมีความรู้สึกแบบ ฉันก็รอแล้ว แล้วฉันเป็นใคร ทำไมฉันจะต้องไปนั่งเรียกร้องเรื่องราวเหล่านั้น หรือสิ่งที่ควรจะได้รับอ่ะ มันควรจะได้รับอยู่แล้วไหม จำเป็นต้องพูดด้วยหรอว่าอยากไปเที่ยว จำเป็นต้องพูดด้วยหรอว่าอยากกินข้าวด้วย หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นเหมือนคุณมีความรู้สึกว่า ทำไมต้องให้คอยมาบอก มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องรู้ตัวไม่ใช่หรออะไรประมาณนี้นะคะ คนมังกรนะ แต่ทีนี้เนี่ย เขาคนนั้นของคุณเนี่ยหนุ่ยว่านะเขาน่าจะมีคนอื่นคุยเหมือนกันนะคะ ถ้าเขาเป็นคนสายแบบสังสรรค์ปาร์ตี้เจอเพื่อนสังคมเยอะอะไรประมาณนี้นะคะเขาก็จะมีคนเข้ามาหาเขาเรื่อยๆเลยสำหรับคนนั้นของคุณนะคะหนุ่ยมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวก็มีคนนั้นคนนี้เข้ามาหาเขาอะไรประมาณนี้แต่ว่าในแนวโน้มหนุ่ยก็ยังไม่ได้เห็นคุณสองคนเลิกกันนะคะแต่จะมีเรื่องราวให้ทะเลาะกันเรื่อยๆนะแบบถี่ๆหน่อยนะคะก็จะประมาณนี้นะคะคนมีคู่โอเคต่อไปเดี๋ยวเราไปดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันนะคะ ต่อไปความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะก็คือมีคนคุยนั่นแหละนะคะองค์ชาวราศีมังกร โดยรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนแต่ว่ามันจะชัดเจนโอเค <laughs> มันเหมือนกับเราคุยกับเขาเนี่ยแหละค่ะสถานะอาจจะงงๆนิดนึงว่าเอ๊ะคุยอะไรยังไงแต่คือหนุ่ยมีความรู้สึกว่าตัวเขาว่าขอเวลานะคะตัวเขาขอเวลาและคนมังกรเองเหมือนคุณไม่ได้พร้อมที่จะคอมมิตกับใครในตอนนี้ด้วยซ้ำนะคะในเคสของคนที่มีคนคุยเนี่ยคุณเหมือนกับ ที่ผ่านมาฉันเจอความรักที่ไม่ค่อยดีมาก็อยากจะใช้เวลาสักก่อน นะคะมันเหมือนกับ คุณไม่รีบอะ ความรักของคุณที่ผ่านมาโอ้โห เจ็บปวดรวดร้าวมากเลย10ไม้เท้า10ดาบ4คนหาม3คนแบกไปเลยจ้ะอันนี้มี2คนแบกไปคือจัดว่าน็อกนะคะความสัมพันธ์หรือความรักของเราที่ผ่านๆมาจัดว่าน็อกกันเลยทีเดียวไม่ว่าคุณจะเข้าไปขอโอกาสใครก็ช่างคนคนนั้นปฏิเสธการให้โอกาสคุณอย่างสิ้นเชิงนะคะไม่ว่าจะกลับไปขอโอกาสกับคนเก่าหรือขอโอกาสกับคนที่เราไปจีบหรือใครก็ช่างอะนะคะมันเหมือนกับไปไม่รอดสักคนหนึ่งเลยจนกระทั่งคุณมาเจอคนคนหนึ่งค่ะเพราะคนคนนี้เนี่ยหนูมีความรู้สึกว่าทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามันก็เข้ากันได้นะมันก็คลิกนะแต่ ฉันยังไม่ไว้วางใจ นะคะคุณยังไม่ค่อยไว้วางใจเขาสักเท่าไหร่คุณยังลังเลในตัวเขานะคะหนุ่ยมีความรู้สึกแบบนั้นและคุณก็ชอบคนนี้มากอยู่เหมือนกันนะหนุ่ยรู้สึกเขาเป็นสเปคของคุณเลยนะคะมีไพ่ The Empress อาจจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่คุณตามหามาตลอดแล้วคุณจริงจังจริงใจกับเขา คุณพร้อมที่จะสร้างความสุขไปกับเขา มี9เหรียญคุณใน9เหรียญเนี่ยในอีกมิติหนึ่งของไพ่ใบเนี้ยหนุ่ยมีความรู้สึกว่าคุณยังคงรักอิสระอยู่นะคะยังคงมีความสุขกับการอยู่คนเดียวอะไรประมาณนั้น แต่มันมีโอกาสที่คุณจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะกับใครสักคนที่คุณกำลังคุยอยู่นั้นนะคะหรือแม้กระทั่งคนตรงนี้อาจจะไม่ได้คุยคนเดียวด้วยซ้ำไปนะคะอาจจะคุยหลายคนอาจจะคุยไปเรื่อยจับฉายไปเรื่อยๆนะแต่ว่ามันน่าจะมีคนคนหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคนนี้ค่อนข้างคลิกนะแล้วก็โอเคกับเรามากๆเลย มองมานานแล้วชอบมานานแล้วนะคะแล้วคุณก็ชอบคนนี้แล้วก็จริงจังกับคนนี้นะคะหนุ่ยเห็นนะคะว่ามันจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์แต่หนุ่ยไม่ได้เห็นถึงขั้นการคบหาดูใจกันเป็นแฟนนะแต่มันเหมือนกับ คุยกันแล้วแล้วเราก็ตกลงกันเลยว่าโอเคเราจะเรียนรู้กันนะคะเพื่อที่จะพัฒนาหรือ take step ไปถึงขั้น เป็น relationship เป็นแฟนกัน คือไม่ใช่คุยไปวันๆน่ะไม่ใช่คุยผ่านคุยไปเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบนั้นนะคะแต่มันเป็นการคุยที่ โอเคเราจะสร้างความสัมพันธ์กันนะคะเราจะขอเรียนรู้กันถ้าเกิดว่าคลิกเราก็จะได้คบกันหรือไปต่ออะไรประมาณนี้นะคะไม่ใช่คุยไปวันๆอะไรประมาณนี้นะคะพูดซ้ำทำไมอะ <laughs> ช่วงนี้พูดซ้ำบ่อยมากคือสมองไม่ค่อยสั่งการนะคะประมาณนี้ค่ะคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูของคนโสดกันนะจ๊ะ มาค่ะมาดูคนโสดราศีมังกรกันนะคะว่าในเดือนนี้คุณจะเป็นยังไงบ้างคะ คนโสด คนโสดเหมือนจะมุ่งมานะไปที่เรื่องของการสร้างอนาคตของตัวเองนะคะคือการทำงานหาเงินนู่นนี่นั่นสารพัดสิ่งอันที่คุณจะลงมือทำนะคะตอนนี้คุณมี passion สูงมากกับการลงมือทำงานหรืออะไรประมาณนี้นะคะคนโสดไม่ค่อยอยากจะอะไรกับใครทั้งนั้นโฟกัสแค่เรื่องของตัวเองนะคะและก็หนูยังไม่ได้เห็นมีใครเข้ามาเป็นเรื่องเป็นราวนะคือมันมีแหละคุยน่ะน่าจะคุยผ่านๆมากเลยไม่ได้จับได้เป็นตัวๆว่าอันนี้คือคนคุยนะอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีเพื่อนถามเราคงจะตอบว่าเราโสดอะเราคงไม่ได้บอกว่าเรามีคนคุยคือเราคงตอบว่าแบบก็คุยบ้างอะมันคือบ้างจริงๆอะเพราะว่าหนูเห็นการแบบมาแล้วก็หายมาแล้วก็หายอะไรประมาณนี้นะคะเรารู้สึกว่าความรักที่ผ่านมามันก็ อึดอัดไม่เป็นตัวเองนะคะคนมังกรไม่ชอบให้คนมาบังคับเนาะเป็นคนมังกรไม่ชอบเป็นให้คนมาบังคับแล้วก็ชอบอิสระมากๆเลยทีนี้พอเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันเลยทำให้คุณอะไม่อยากที่จะ เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความรักสักเท่าไหร่ในช่วงนี้นะคะก็เลยขอโฟกัสเรื่องของงานและเรื่องของเงินเรื่องของเรียนอะไรก็ตามที่มันเป็นกิจวัตรประจำวันของเราจะดีกว่าหนูยังไม่ได้เห็นคุณจะสละโสดค่ะอาจจะมีคนเข้ามาแวะเวียนเข้ามาบ้างหนูไม่เห็นคนเก่า return ด้วยนะคะถ้าใน part ของใครที่อยากจะรู้เรื่องคนเก่านะมันโดดเด่นไปในเรื่องของการที่คุณได้ยอมรับเกี่ยวกับการทำงานเรียนถ้าเรียนก็เรียนจบหางานอยู่ก็ได้งานอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งโอเคเดี๋ยวเราไปดูไพ่งานและเงินของคุณกันว่าเป็นยังไงคะ <coughs> อ่ะขอดูการงานและการเงินของชาวมังกรนะคะ งานเยอะค่ะ มีเกณฑ์ ทำงานเกี่ยวกับ ต่างชาติ บริษัทต่างชาติได้ แต่เงินดีเลยนะ เงินดี ราศีมังกรเนี่ย คือคุณเงินดีนะคะ แต่งานเนี่ยจะหนักหน่อย แต่ถ้าใครทำธุรกิจสีเทาหรือลงทุนอะไรเกี่ยวกับสีเทาๆเนี่ยระวังโดนโกงนะจ๊ะ ระวังมีคนมาเทคเอาตังค์เราไป ประเภทแบบทำหวยอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นธุรกิจสีเทาอะนั่นไงพูดไม่ทันได้ขาดคำแล้วก็อย่าให้ใครมาหยิบมายืมใช่นะมาหยิบมายืม <coughs> ขออภัยค่ะ ถ้ามาหยิบมายืมเนี่ยมีเกณฑ์นะที่จะไม่ได้คืน นะคะฉะนั้นถ้าตอนนี้มีใครยืมกระตังเราอยู่เรารีบไปทวงกันนะถือดาบไปทวงเลยค่ะไปบอกเลยว่าต้องใช้จำเป็นต้องใช้คืนเดี๋ยวนี้นะคะคือใช้ไม้แข็งไปเลยถ้าไม่ใช้ไม้แข็งเขาไม่คืนคุณแน่นะคะในเรื่องของการงานมันพุ่งไปข้างหน้าหนึ่งเข้าใจว่างานมันเหนื่อยแต่งานมันเหนื่อยคุณได้ผลงานนึกออกไหมนะคะคือมันไม่ใช่คุณนั่งอยู่เฉยๆอะว่างๆอะถ้าว่างๆนี่แปลว่าเงินไม่ขึ้นนึกออกปะเงินไม่ขึ้นงานไม่เดินนะคะแต่การที่คุณงานเยอะเนี่ยหนูมีความรู้สึกว่างานเยอะเงินคุณก็เยอะขึ้นไปด้วยนะคะมันก็สัมพันธ์กันอยู่นะคะแล้วก็ เงินเนี่ยคุณ มีเกณฑ์ด้วยนะที่จะได้เงินก้อนหรือเงินอะไรจากใครเยอะๆนะคะเป็นเงินโบนัสก็ได้ถ้าตอนนี้โบนัสยังไม่ออกก็จะเป็นเงินที่เป็นพวกแบบเป็นเงินก้อนที่มาจากคนรักให้ผู้ใหญ่ให้แบ่งมรดกหรือถ้าคุณมีแผนจะซื้อบ้านซื้อรถก็มีเกณฑ์ที่จะได้ซื้ออะไรประมาณนี้นะคะโอเคค่ะเรียบร้อยราศีมังกรยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วก็ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาจ้าอย่าลืมไป follow IG แล้วไปพูดคุยกันนะคะมีไลฟ์สดให้ดูกันบ่อยๆสนุกมากๆเลยนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า